กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวสาวม้าคนใหม่ครับ ที่เพิ่งจะเข้าตู้มานะครับผมนะน้อง Ancient Flag นั่นเองครับนะ Ancient Flag ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสาวม้าที่มีการดีไซน์ตัวละคร ชุดสวยมากครับนะหลายๆคนก็ชอบในส่วนของการดีไซน์ของน้องแกอย่างมากเลย แต่น้องแกเก่งแค่ไหนครับผมนะและตัวละครตัวนี้มีความสำคัญ หรือจำเป็นต้องเปิดหรือไม่ คลิปนี้เราจะพาสู่ไปฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็ปะเริ่มกันเลยครับ ในส่วนของตัวน้อง Ancient Flag นะครับนะจะมีค่าโบนัส growth ครับผมอยู่ที่ power สิบเปอร์เซ็นต์ค่าความรู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ใครที่มีปัญหาในส่วนของค่าความรู้ต่ำครับผมปั้นมาน้องแกดีสบายเลยนะครับนะในส่วนของ stat การวิ่งต่างๆของน้องแกครับผมก็จะมีตามนี้เลย ค่าสนามหญ้านะครับนะก็จะอยู่ในส่วน A นะครับผมนะแล้วก็สนามดินอยู่ที่ G ครับในส่วนของระยะการวิ่งครับนะวิ่งสั้น G วิ่งไม่ F นะครับวิ่งกลาง A แล้วก็วิ่งไกล A นะครับนะก็เรียกว่าน้องแกนี่ออกแบบมาให้ลงในส่วนของสนามกลางกับสนามไกลเป็นที่ตั้ง สไตล์การวิ่งครับวิ่ง front G วิ่ง pace B ครับวิ่ง late A แล้วก็วิ่ง เอ็น ซี นะแต่งั้นตัวของ Ancient Flag ครับนะเป็นมาที่โดดเด่นในเรื่องของการวิ่ง late มา และตามด้วยส่วนของวิ่ง pace ต้องมีการปรับนิดนึงอืมก็ถือว่าเล่นไม่ยากเท่าไหร่ครับน่าจะโดนใจสายท่านเลย มาต่อกันในส่วนของ ulti skill ของน้อง Ancient Flag กันบ้างนะครับ Ancient Flag ครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่ติดยากติดเย็นเช่นเดียวกันนะ โดยเงื่อนไขของน้องแกจะมีหลักๆ คือ สาม อย่างครับนะอันแรกก็คือห้ามออกตัวช้านะครับนะถ้าเกิดออกตัว late start เมื่อไหร่ก็คือจบเลยครับ ulti น้องแกไม่ออกแล้ว ต่อมาครับผมก็คือห้ามเกิดสถานะ rush นะครับผมนะถ้าเกิดติดเร่งรีบหรือ rush เมื่อไหร่ก็คือจบเลยทันทีนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของตำแหน่งวิ่งครับนะก็ต้องอยู่ในส่วนของตำแหน่งที่ สาม ขึ้นไปนะครับนะแล้วก็จะติดช่วง corner หรือช่วง final corner นะครับนะดังนั้นช่วงโค้งตั้งแต่โค้งสุดท้ายขึ้นไปเนี่ยน้องแกก็จะติดขึ้นมา ส่วนเอฟเฟกที่ได้มานะครับนะก็คือ target speed อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ระยะเวลา ห้า วิครับ เอาจริงต้องบอกว่า skill ของน้องแกนี่ถามว่าแรงเวอร์ไหมก็ถือว่าเป็น skill ที่ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะก็ถือว่าเป้าหมายปกติดีดังนั้นครับผมนะ skill ของน้อง Ancient Flag จึงไม่เหมาะมากกับการเอาไปสืบทอดส่วนใหญ่แล้วเราจะเอามาวิ่งเองมากกว่านะแต่ใจเย็นนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจน้องแกนะเห็น ulti น้องแกใช้งานยากสืบทอดก็ไม่ดีนะครับผมนะน้องแกไม่ได้ขายที่ ulti skill ครับน้องแกขายอย่างอื่นขายอะไรปะดูกันเลยครับมาเริ่มที่ตัวของ skill ของตัวน้องแกก่อนนะตอนเริ่มต้นเราจะได้ skill ครับผมในส่วนของ skill หนังสือสำหรับสาย late นะและก็ skill ในส่วนของวิ่งสนามกลางนะครับนะเป็น skill ทางโค้งวิ่งสนามกลางซึ่งถือว่าสำหรับ skill ก็ถือว่าโอเคนะและตามด้วยในส่วนของ home stretch ครับผมนะ skill เร่ง speed ช่วงท้ายนะแล้วก็ skill สับรางนะครับนะช่วงสุดท้ายครับเป็น skill ที่ทำงานตอนเปลี่ยนเลนช่วง ท้ายสนามครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็น skill ที่ดีเพราะว่าสาย late แม่งชอบมาเบียดเสียดกันตรงนี้นะอืมแล้วก็ต่อมาครับผม skill ประตูครับผมอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็มองมองในส่วนของ ulti skill ของน้องแกที่ห้ามออกตัว late start ก็เหมือนกับประมาณว่าซื้อประกันแหละครับนะและสุดท้ายครับผมก็คือเร่ง speed ช่วงท้ายของเราครับผม in body and mind ได้เองนะดังนั้นสรุปครับในส่วนของการ up potential ของน้องแก ก็มีแต่ skill ที่ค่อนข้างจะถือว่าโอเคถึงระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่า skill ที่อาจจะโกเวอร์อะไรมากมายครับผมนะแต่เป็น skill ที่ช่วยเสริมในส่วนของทักษะของน้องแกให้วิ่งง่ายขึ้น มาต่อในส่วนของอีเวนต์นะครับนะก็จะมีอีเวนต์ครับผม Steady ครับผมนะเป็นอีเวนต์เพิ่มค่า Stamina นะครับนะแล้วก็ Fighter ครับผมนะเป็น skill เร่ง speed ให้กับสาย late แล้วก็ skill ของสนามโตเกียวครับ หากจะสรุปง่ายๆครับก็คือ skill โดยรวมของตัว Asian Flag เนี่ยจะทำให้ตัวของ Asian Flag ของเราเนี่ยวิ่งง่ายขึ้นไม่ค่อยจะติดปัญหาในเรื่องของอาสนามบล็อกเลยครับผมช่วงท้ายเกมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สบายใจครับสำหรับคนที่เล่นสาย late จนชิน มาต่อกันในส่วนของสนามฝึกของน้องแกบ้างครับนะน้องแกถ้าเกิดเวลาฝึกเนี่ยน้องแกผ่านสนามอะไรไปบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะขลุกอยู่ที่สนามกลางนะครับเป็นที่ตั้งครับนะนานๆทีจะมีในส่วนของสนามไกลนะครับผมนะติดมา เริ่มต้นครับผมจะอยู่ในส่วนของตัวสนามกลางเป็นที่ตั้งนะครับนะแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีในส่วนของตัวอาริมาคิเนนนะครับนะแล้วก็ตามด้วยส่วนของเทนโนโชสปินนะครับนะซึ่งเป็นสนามที่ถ้าเกิดเตรียมตัวไม่ดีก็อาจจะแตกได้เลยนะครับและก็สุดท้ายก็คือจบในส่วนของตัวอาริมาคิเนนครับดังนั้นในส่วนของความยากในการฝึกของ Asian Flag ก็ถือว่าระดับปานกลางนะครับนะถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาไม่ดี ก็อาจจะเรียกว่าม้าแตกได้เลยครับ มาต่อกันในส่วนของจุดขายของน้องแกกันนะครับ นั่นก็คือ Secret Event เองครับ ในส่วนของตัว Asian Flag จะมี Secret Event ทั้งหมด สาม แบบ โดยแบบที่ สาม เนี่ยจะอยู่ที่ว่าเงื่อนไขเราทำได้มากได้น้อยแค่ไหนบ้างนะ โดยอันแรกครับนะก็จะเป็นในเรื่องของหากเล่านะครับผมนะชนะสนาม โตเกียวนะครับผมยูชุนหรือก็คือ Japanese Derby นะครับนะก็จะได้ skill Fighter มา อันนี้จะอยู่ในส่วนของเงื่อนไขอีเวนต์หลักอยู่แล้วเลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ มาต่อครับในส่วนของอีเวนท์ที่สองนะอีเวนท์ที่สองเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับผมนะชนะในส่วนของสนามคิวกาโชนะครับนะก็จะได้ในส่วนของ stack random บวกสิบ skill point บวกสี่สิบห้า และก็ลด Energy สิบห้า นะครับดังนั้นอย่าลืมลงแข่งสนามนี้ด้วยนะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าค่า stack ของเราถึงหรือไม่ด้วยนะ มาต่อครับผมต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเมื่อเรานะครับผมนะชนะสนามโตเกียวนะครับผมนะสองครั้งขึ้นไปนะครับผมนะแล้วก็ชนะในส่วนของอาริมะคิเดนปีที่ สาม คุณก็จะได้ speed บวกสิบนะครับนะแล้วก็สนาม skill สนามโตเกียวเดี๋ยวบวกสองนะ แต่ถ้าเกิดเรานะครับผมนะชนะได้นะครับผมนะมากกว่า สอง ครั้งเป็น สาม ครั้งนะครับนะแล้วก็ชนะอาริมะคิเดนปีที่ สาม ด้วย ก็จะได้เป็น speed บวกสิบ power บวกสิบ แล้วก็ skill สนามโตเกียวบวกสอง และถ้าเกิด top สุดเลยครับนะหากเราชนะสรุป สนามโตเกียว ห้า สนามขึ้นไปนะครับนะคุณก็แล้วก็ต้องชนะสนามอาริมาคิเดนปีที่ สาม ด้วยนะ ก็จะได้ speed บวกสิบ stamina บวกสิบ power บวกสิบ แล้วก็ได้ในส่วนของ skill สนามโตเกียว แล้วก็ skill standing นะครับบวกมาอีก สอง นะดังนั้นพูดง่ายคือถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยเราก็แทบจะโดนบังคับครับผมให้ลงแข่งในส่วนของสนามโตเกียวอยู่แล้วนะเพราะว่าน้องแกก็ได้มาแล้ว สนามโตเกียวมีอะไรบ้างครับผมมีอ่าอันนี้ครับผมโตเกียวยูชุนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Japan Cup อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน และอันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่าเทโนโชนะครับ Autumn นะครับนะอันนี้ก็ได้มาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยในนี้เนี่ยเราก็ถ้าเกิดเราชนะมาตลอดนะได้ที่หนึ่งมาตลอดเนี่ยคุณก็แทบจะการันตีชนะไปแล้ว สาม สนาม หากลงเพิ่มครับผมอีก สอง สนามเนี่ยคุณก็จะได้ส่วนของ skill สูงสุดของน้องแกมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ Ancient Flag ครับนะก็เลยเป็นม้าที่โดดเด่นครับเวลาเอาไปแข่งในส่วนของสนามโตเกียวนะครับนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ในส่วนของข้อสรุปครับนะถามว่าตัว Ancient Flag นี่คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่นะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าน้องแกจะค่อนข้างหนักไปทางม้าสายอวยมากกว่านะแต่ว่าน้องแกก็มีสนามที่น้องแกเป็น meta อยู่นะครับนะพวกสนามโตเกียวเนี่ยรับประกันเลยครับว่าน้องแกค่อนข้างจะแสดงประสิทธิภาพออกมาและอย่างเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดในบางสนามเนี่ยน้องแกอาจจะไม่ใช่ในส่วนของตัว meta ดังนั้นก็เลยทำให้ตัวของ Ancient Flag เนี่ยต้องดูในส่วนของตัวสนามเป็นที่ตั้งนะครับนะถ้าเกิดเงื่อนไขครบน้องแกก็ถือว่าโหใช้ได้เลยนะแต่ก็มีข้อเสียอย่างนึงครับผมก็คือ ulti skill ของน้องแกเนี่ยไม่ค่อยจะเหมาะกับการเอามาใช้ในเรื่องของการสืบทอดเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยดังตัวของน้องแกจึงเหมาะกับการเอามาปั้นวิ่งแข่งเองมากกว่าครับจุดขายที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือค่าโบนัส growth ของตัว Ancient Flag นะครับ โดยค่าโบนัส growth ของน้องแกเนี่ยจะมีค่าวิทย์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับทำให้เราสามารถดันค่าความรู้ได้ไม่ยากนะ เอาจริงต้องบอกว่าม้าสาย late ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะตายในเรื่องของค่าความรู้กันเยอะ เพราะว่าช่วงท้ายสนามเนี่ยมันจะมีการเบียดเสียดกันเยอะมาก หากเรามีค่าความรู้น้อยนะครับนะโอกาสที่น้องแกจะวิ่งเข้าวงในไปเบียดเสียดกับชาวบ้าน ก็จะเกิดปัญหาตรงส่วนนี้ได้บ่อยมากดังนั้นเนี่ยการมีในส่วนของค่าความรู้ครับผมตรงส่วนนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาของน้องแกได้ แต่ในขณะเดียวกันครับผมนะเราก็มีในส่วนของค่าโบนัส speed นะครับผมรวมถึงค่า stamina ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะปั้นน้องแกนะครับนะเราก็ต้องมีการ์ดดีๆนะครับผมในส่วนของการ์ด speed กับการ์ด power หรือไม่ก็การ์ด stamina ดีถึงระดับหนึ่งครับนะมันจะช่วยได้ให้เราสามารถปั้นน้องแกออกมาได้ดีมากครับ ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวน้อง Ancient Flag นะครับนะสำหรับตู้นี้ตาแม่ก็ขอข้ามเช่นเดิมครับเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรครับผมไปรอเปิดตู้ขอการ์ดคิตาซันแบ็กครับที่จะมาเดือนธันวานี้ ดังนั้นนะครับผมนะช่วงนี้ก็ขอกำเพชรกันยาวๆกันแล้วกันนะ วันนี้ผมฮอสเพชรก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ หากชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ